ตัวนี้ IACV นี่ก็คือ วาล์วนะครับ วาล์วควบคุมอากาศเข้านะครับ คือตัวนี้มันจะเป็นการ ปรับรอบเดินเบาอัตโนมัตินะครับ เราจะปรับไม่ได้นะครับ เครื่องมันจะปรับให้เรา อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนของลิ้นนะครับ คือตัวนี้นะครับ ด้านบนนี่นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ จะเป็น แมปเซนเซอร์นะครับ คือมันโชว์ตรงนี้ก็ให้เราเห็นว่ามันขยับตัวเคลื่อนเข้าออก ที่เท่าไหร่ยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ บอกได้เหมือนกันว่า เครื่องหลวมหรือไม่หลวมนะ เพราะถ้าเครื่องหลวมมันจะไปทางเปิดเยอะเลขเยอะร้อยกว่าๆนะ ปั๊มเปิดทำงานไม่มีอะไรมากนะครับรุ่นเก่า แต่ถ้ารุ่นใหม่เป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะโชว์ หลายค่ามากอ่ะแบตเตอรี่ โอ ทู เอ ที เอฟ